เดี๋ยวน้าปาจะไลฟ์ข้างบน น้าปาบอกว่าเดี๋ยวน้าปาจะไลฟ์ข้างบนนะคะ น่าจะไลฟ์ได้
ผมว่าใช่ไม่ทัน
อ่ะให้คนละหลายประโยคก็ได้ มันคิดไม่ถูกกันเลย อ่ะเริ่มต้นจากพี่นัทอีกทีครับอ่ะทักทายแฟนๆหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ดีใจที่ได้มาพบปะกับทุกท่านนะคะแล้วก็เห็น นางฟ้าทั้งหกขอบคุณมากแล้วขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะเพราะว่าเอ่อก็เพลงขึ้นใหม่แล้วหลายท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะน้องรักน้องรักนะคะก็ดีใจที่ได้มาพบปะกับทุกท่านแล้วก็เห็นทุกท่านก็เหมือนเห็นตัวเองเหมือนพวกเราก็ผ่านจุดนี้มาก่อนนะคะเคยมา
ใครจะมารีบมานะคะ
ยืนแบบนี้นะคะเคยมาที่นี่หนูเองก็มาออดิชั่นที่นี่เหมือนกันนะคะแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะ
ซื้อ เอทีเคมาด้วยค่ะ ซื้อ เอที เค มาด้วยค่ะ ตอนนี้การตรวจ เอ ทีเคยังไม่เสร็จนะคะ
ที่นี่อยากให้ทุกท่านแบบ โชคดีแล้วก็อยากให้ทำเต็มที่นะคะในทุกๆการร้องเพลงของทุกท่านโชคดีค่ะ
น้องโชว์กี่โมงก็น่าจะเห็นบอกว่าน้องอยู่ถึงประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะ
ครับผม อ่า ที่กล้องชัด
ก็อาจจะโชว์ใกล้ๆตอนนั้นแหละค่ะเพราะว่าโชว์แล้วก็กลับเลย
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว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 มันเหมือนอับดุลเลยลูกไม่ใช่อับดุลใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าโอเค
สบายดีนะครับทุกคน
อ่าเขาจะมายืนหาเลยล่ะหาแห้วเลยไม่สบายแล้วไปโรงพยาบาล อ่าให้กำลังใจนะให้กำลังใจ
ครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับทำเต็มที่นะครับให้ดีที่สุดไม่ว่าเป็นไงคือเราไม่ต้องตื่นเต้นครับเพราะว่าผมก็มาหลายซีซั่นเหมือนกัน
สุดยอด เค เอฟซีน้องไรอันใช่ค่ะ
มาสมัครที่นี่เหมือนกันไม่
ของเรารถรถอะไรนะ
ไม่ตื่นเต้นเลยครับผม
รถแซ่บด้วย
พี่น้องเอ้ย
โอ้
ครับผม ครับสู้ๆครับผมขอบคุณครับ
ฮะ ขยับเข้าไปได้เราก็กลัวจะขวาง
เดี๋ยวนะ อ่าพี่พงษ์พันธ์
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับทำตามความฝันให้ไปถึงฝันให้เต็มที่นะครับก็ ไม่ต้องประมาทหรือว่ากลัวนะครับวันนี้ใครมีของเด็ดทีเด็ดอะไรก็งัดออกมาให้หมดได้เลยนะครับแล้วก็ขอให้สู้สุดใจนะครับสู้ไหมครับ
แม่แล้วกินให้
สุดยอดขอบคุณให้เป็นดีครับขอบคุณครับ
ให้แม่แม่เห็นบรรยากาศนะคะ นี่ยัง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 ตัวเอ
สวัสดีครับผมพงษ์นะครับพงษ์
ที เค แล้วก็ยังมากันเรื่อยๆนะ
ในช่องสามนะครับก็อยากให้ทุกคน ให้ทำตัวให้คุ้นชินกับพวกเราตรงนี้นะครับเพราะทุกคนจะต้องเข้าห้องไปเจอเจอกับพวกเราไม่ใครก็คนหนึ่งในนี้นะครับในห้องออดิชั่นนะครับผมก็ อยากให้ทุกคนทำมันออกมาให้เต็มที่นะครับไม่ต้องไม่ต้องประมาทนะครับเพราะว่าพวกเราก็
เนี่ย แม่ไรอันต้องกรีดอยู่ตรงนี้นะคะ
ไม่ได้มีส่วนที่ตัดสินทุกคนนะครับพวกเราแค่มาคัดเลือกเพื่อให้คณะกรรมการเขาได้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็คัดอีกทีหนึ่งนะครับก็ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับสู้ๆนะครับผม
ทีมปั่น ทีมปั่นขอดูด้วยจ้า
ขอบคุณครับ
อ่ามาทางด้านนี้บ้างลูกอ่าน้อง พี่เต้ย ครับผมเต้ยก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ คิดว่าวันนี้ทุกคนคงเตรียมตัวมาเต็มที่นะครับแล้วก็อย่างที่หลายๆคนบอกไปนะจะได้เจอพวกเรานะครับแฟนเพลงนะครับผมในห้องออดิชั่นของทุกท่านด้วยนะครับ
ลองไหม เดินผ่านเฉยๆ
ก็พยายามอย่าตื่นเต้นเนาะแต่มันก็ห้ามไม่ได้นะครับความตื่นเต้นนะครับ ทุกคนต้องตื่นเต้นอยู่แล้วแต่ว่าไม่เชื่อว่าความตื่นเต้นมันทำอะไรเราไม่ได้เพราะว่าทุกคนน่าจะซ้อมมาดีแล้วนะครับซ้อมมาดี
ตอนนี้ร้อนแล้วค่ะ เพราะว่าเรายืนอยู่กลางแจ้งแล้วนะคะ
การฝึกซ้อมให้ดีนะครับคือฝึกซ้อมให้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แต่ว่าโชคดีที่ ที่อากาศมันครึ้มๆค่ะ
ถ้าฝึกแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่พอเนาะเพราะมันต้องแบกรับความตื่นเต้นนะครับเวลาที่เราเจอ
อากาศครึ้มๆอยู่นะคะ
ศิลปินนั่งอยู่ในห้องนั่งจ้องเราอยู่นะครับตื่นเต้นแน่นอนครับ
ก็ยังมีคนเขวแจ้งอ่ะ
อยากให้ฝึกซ้อมเยอะๆครับเราเชื่อว่าวันนี้ทุกคนน่าจะทำได้นะครับผมพวกเราจะเราทุกคนในห้องออดิชั่นนะครับผมขอให้โชคดีทุกคนครับ
ตีเลย เฮ้ยไม่ใช่ใช่เข้ามาจริงๆนะอ๋อไม่ใช่ น้องไรอันยังไม่ถึง
โอเค
ไรอันยังมาไม่ถึงนะคะเราก็
สวัสดีค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ทุกคน
แม่นำนะคะแม่แม่นำนำกรีดให้ป๊อปปี้ค่ะ
เราไม่รู้หรอกว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันจะได้มากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ก็อยากให้รู้ไว้นะคะพวกเราศิลปินจากไมค์ทองคำทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้จริงๆนะคะไม่ต้องกดดันค่ะสบายๆให้สู้ๆสู้กับใจเจ้าของนะคะก็ต้องคิดว่าสู้กับใครเลย
ขวัญใจขวัญใจไม่เอา
มันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นบ่อยมากมันจะมีเพื่อนเราสักคนน่ะในแถวจะมีคนซ้อมดังกว่าหมู่เลยดังกว่าเพื่อนเลยเหมือนเหมือน อยากจะให้ทุกคนผ่อนคลายนะคะไม่ต้องไปกดดันไม่ต้องมองคนอื่นค่ะมองแค่ตัวเองสู้กับตัวเองนะคะยังไงเราก็ทำได้แน่นอนค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ